ติดตามทันข่าวเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษเตรียมประสานให้องค์การคลังสินค้าเข้าตรวจสอบกรณีมีข่าวว่ามีการนำหอมแดงที่เข้าร่วมโครงการแทรกแซงราคาออกมาจำหน่าย ผู้ค้าจากจังหวัดต่างๆเข้ารับซื้อหอมแดงในตลาดกลางท่าเรืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษผู้ค้าบางรายอ้างว่าหอมแดงที่รับซื้อส่วนหนึ่งนำมาจากคลังเก็บสินค้าขององค์การคลังสินค้าหรืออคสในราคากิโลกรัมละหกบาทแต่โดยแต่ละวันจะมีรถบรรทุกหอมแดงที่ยังไม่เน่าเสียจากอคสออกมาจำหน่าย
ครับ ของหลวงเนี่ยมันต้องคนไหนได้เฮ็ดออกมา ถึงจะถึงจะแบกออกมาขายได้แมันบ่
ครับ อันนี้มันเฮ็ดให้ตลาด
มันเลยเสียหายครับ
มัน
มันคือปกติ
แต่ว่าเป็นหยังคือเจ้าเอามาขายได้นี่ <laughs> ต้องต้องปัญหา
ขายบ่ได้ ครับ
ขณะที่พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษไม่ปักใจเชื่อว่าจะมีการลักลอบนำหอมแดงนำหอมแดงออกมาจำหน่ายเพราะยังอยู่ในระหว่างการคัดแยกหอมแดงเพื่อกระจายไปจังหวัดต่างๆเบื้องต้นได้ประสานอคสเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงราคาหอมแดงที่ตกต่ำฤดูกาลปลูกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำให้รัฐบาลอนุมัติงบประมาณกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทเข้าแทรกแซงราคาทั่วประเทศแต่ความไม่พร้อมเรื่องการบริหารจัดการของอคสและสถานที่จัดเก็บไม่มีประสิทธิภาพทำให้หอมแดงกว่า หนึ่งหมื่น ตันเน่าเสียรวมมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท คนร้ายซึ่งเป็นชายหนึ่งคนนะคะสวมหมวกนิรภัยเต็มใบใช้ปืนบุกชิงเข้าชิงเงินในธนาคารกสิกรไทยภายในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังค่ะได้เงินไปเกือบ แปดแสน บาท ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุธนาคารกสิกรไทยภายในอาคารสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังหลังรับแจ้งว่ามีชายหนึ่งคนใช้ปืนบุกชิงเงินจากเจ้าหน้าที่ได้เงินสดไปเกือบ แปดแสน บาทเจ้าหน้าที่ธนาคารให้ข้อมูลว่าคนที่ก่อเหตุสวมหมวกนิรภัยเต็มใบสีดำปิดบังใบหน้าสวมชุดดำถุงมือสีขาวขณะเข้าไปก่อเหตุใช้ปืนยิงขึ้นเพดานหนึ่งนัดจากนั้นวิ่งไปที่เคาน์เตอร์หนึ่งแล้วนำเงินใส่ในเสื้อแจ็คเก็ตแล้ววิ่งไปขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นมีโอสีดำแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไป ขณะที่พยานอีกรายระบุว่าชายที่ก่อเหตุขี่รถย้อนสอนขี่รถย้อนเส้นทางไปทางนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังมุ่งหน้าไปถนนคุ้มเกล้าวัดบึงบัวซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามพลตำรวจโทวินัยทองสองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าขณะนี้ตำรวจกำลังสอบสวนประจักษ์พยานสี่คนที่เห็นเหตุการณ์และตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อตรวจสอบพฤติกรรมคนที่ก่อเหตุและเส้นทางหลบหนีเพื่อติดตามจับตัวมาดำเนินคดี ปิดท้ายกันที่สถานการณ์ในต่างประเทศนะคะศาลจีนตัดสินจำคุกทนายความด้านสิทธิมนุษยชนเป็นเวลา สอง ปี แปด เดือน ในข้อหาก่อความวุ่นวายท่ามกลางความสนใจของชาติตะวันตกเพราะมองว่าเป็นอีกหนึ่งคดีที่สะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในจีนยังคงถูกรัฐบาลคุกคามอย่างหนักค่ะ การอ่านคำพิพากษาของศาลในกรุงปักกิ่งได้ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที โดยมีกำลังตำรวจคอยรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่น จำเลยในคดีนี้คือนางนียุนหลานทนายความ และนายตงจีชินสามีของเธอ โดยศาลตัดสินให้จำคุกนางหยุนหลานเป็นเวลา สอง ปี แปด เดือน ส่วนสามีของเธอถูกจำคุก สอง ปี ในข้อหาก่อความวุ่นวายทั้งนี้อัยการได้ยื่นฟ้องว่านางหยุนหลานซึ่งเป็นคนพิการต้องนั่งรถเข็นและสามีของเธอจงใจยึดห้องพักในโรงแรมและไม่ยอมจ่ายค่าห้องคิดเป็นเงิน หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หยวนหรือประมาณ สามแสนสามหมื่นสามพัน บาทโดยขัดขวางไม่ให้คนอื่นมาพักที่ห้องด้วยการฉีกสมุดลงบันทึกห้องพักและทำร้ายพนักงานของโรงแรมขณะที่ทนายความฝ่ายจำเลยยืนยันว่าคำตัดสินไม่เป็นธรรมและผิดกฎหมายบ้านของทั้งคู่ถูกทางการรื้อทำลายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และถูกบังคับให้ไปอาศัยในโรงแรม อย่างไรก็ตามนับจากนับจากวันที่ศาลมีคำสั่งตัดสิน จำเลยจะต้องยื่นเรื่องอุทธรณ์ภายใน สิบ วัน การอ่านคำพิพากษาในครั้งนี้มีนักการทูตจากชาติตะวันตกหลายประเทศมาร่วมฟังคำตัดสินด้วย เนื่องจากเป็นคดีที่สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในจีนยังคงถูกรัฐบาลคุกคามอย่างหนัก นางหยุนหลานจำเลยในคดีนี้ทำงานเป็นทนายความว่าความให้กับผู้ไร้ที่อยู่อาศัยเพราะบ้านถูกทางการรื้อทำลายเธอถูกตำรวจทุบตีจนกลายเป็นคนพิการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนื่องจากได้ถ่ายภาพเหตุการณ์ขณะที่บ้านของลูกความถูกรื้อทำลายและยังถูกตำรวจทุบตีอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องจากพยายามปกป้องสิทธิ์ให้กับประชาชนที่ถูกทางการขับไล่ออกจากที่อยู่อาศัยเพื่อเวนคืนที่ดินสำหรับการตัดถนนในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สิบเจ็ดนาฬิกาติดตามทันข่าวเด่นจากไทย พี บี เอส นะคะ ช่วงนี้หมดเวลาของทันข่าวดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ